เกิดหน้าเครื่องเลย อุ๊ย มีไอ้นี่นะ แตะเครื่องแล้ว
อะไร
ต้องเดินเก็บตายากอะ
มีแฮกรูนไหมปล่อยดิ เจ้ากับเรารู้มันแล้วเปิด
ไม่มีแฮกรูน แต่ perk มันเหลืองเอง
เฮียทำไมตาตามไม่ค่อยทัน
มัน set trap หรืออะไรของมันวะน่ะ อ๋อ มันเดินหาผมอยู่ โอ้โห ช่องแคบๆแม่ง ไม่หลงเฉย โอ้โห บ้านฟ้าผมว่ามัน set trap แน่เลย ไปเล่นนู่นดีกว่า วางแท็บ แมทเทพ
แถบละแถบละแมทเทพอันนึง
อุ้ย เดินไวจังอะ
หมดละ
อุ้ย มันเดินยัดเลยนะ
ไม่รู้แถบแดงป่ะนะ
วางแท็บละ แมทเทพตรงนี้ ตรงข้ามบ้านฟ้า ผมเหลือแต่ แอล ที แล้วว่ะ
หน้ารถไถเมื่อกี้เนี่ยเล่นได้พี่พี่ปลดไปแล้ว
ไม่ เหมือนจะหลง อุ้ย ยังไม่หลง ข้ามตาม ขออย่ามีแท็บพอ กลัวไม้ด้วย เนี่ยแม้เทพเนี่ยโดนวางไว้อะ เฮ้ยสวย ดีดไปแล้วเหรอ
ล้างเครื่องให้ นี่ไปแล้วเออนั่นแหละแม่นั่นรีบให้แล้ว
ใจเย็น
ด้านฟ้าตกลงไม่มีเนาะ
ไม่น่า ไม่แน่ใจ อืม รู้แน่นะว่ากูจะพับรอบนี้เวนเอ้ย รู้มากจริงๆ ไม่เอาผมนะ ทิ้ง เอ้ย ยังตามว่ะ รถเหลืองยังเล่นได้ปะ
ได้มั้ง
โอ้โห ไม่ได้ว่ะผม
ที่อยู่รถเหลืองเนี่ย
ลืมไปว่า
เจ็ดสิบแล้วเครื่องอ่ะ
เล่นไม้ไปแล้ว ดักหน้านะ
โอ้ย คิวเช็คยากด้วย
อ่ะเดี๋ยวผมลากเข้าบ้านฟ้าทางนั้นอ่ะ ขอแค่บ้านฟ้าไม่มีก็พอ ถ้ามีเกมเปลี่ยนเลยนะ
ตามตามรีมันถอนไปแล้วตรงหน้าต่างอ่ะ ปีนตามปีนตาม
โอ้โห เซตว่ะ เซตไม้
เดี๋ยวให้รีถอนให้ รีเถื่อนะ
วนกลับมานะลี ตามสุดป่ะถ้ามันตามสุดเดี๋ยว
ตามพี่ตามพี่แทน
ถอนให้
ปล่อยละตามดีแทนละ
เหี้ยเอ้ยถอนแถบปุ๊บ มันมาเลยวะ
ถีบไม้บ้านฟ้าแล้วนะ
หลงนะกลับไปเหมือนจะไปเครื่องอะ
เครื่องมาเครื่อง
แวะมาหากูทำเหี้ยอะไรวะ แม่ง เดาใจมึงไม่ได้แล้วนะเนี่ยไอ้ห่าเอ้ยมึงจะเอาใครเอา ข้ามตาม อ๋อมันมีกั้นโอ้ยวิ่งติด อุ้ยวิ่งติดเสา โอ้ไม่รอดแล้วนะ เครื่องเดียว
พี่
ข้ามตาม
มีไม้นะ
ยังโอ้เป้าหมายมันชัดเจนแล้วอาจารย์ บล็อกอีกทีนึงได้ปะ ไม่ทัน สวย ถ้างั้นจะได้เข้าเข้าแมสทึบได้
ดักหน้าวิ่งฉีกมาหน้า
เฮ้ยมันจะหลอกไฟอะไรกับกูนักหนาวะ พับไปเลยแล้วกัน ให้มันมา เพื่อนเปิดเพื่อนเปิดสวย ยืนมองเลย
When I'm over all the songs beside you, and the words won't be enough. And you will need to know remains on our faces, but they will carry on forever.